อยู่ในขณะนี้นะคะโอ้บุญกฐินมื้อนี้ค่ะบานบุญเดือนหก ฝนดีนะคะเมื่อคืนนี้ล่ำฮอดบ่เป็นสี่ทุ่มนึงบ่
สี่ทุ่มครับ
ก็ได้เลิกลาพาจากกันเพราะว่าฝนมันแห้งนะคะล่ำไปบ่ได้แม่นล่ำไปได้นักดนตรีก็เรียนบ่ได้ ให้ว่าฝนผาใส่เมื่อขนาดมีเต็นท์นะคะ ผู้เบิ่งก็ลบเป็นแถบๆน้ำเครื่องเครื่องรถมันว่าตอนกลับ
กล้องกองท้ายบ่เป็นหยังตัวหมดขึ้น ยันรุด
เป็นไงอาจารย์พูดกล้องเป็นยังบ่มื้อคืน
โอ้
เออกล้องกล้องย่างดีตัว
อย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวฟ้ากระติกบังเอา
เอาเรื่องเปลี่ยนไป ค่ะ มวนเนาะค่ะเพิ่นว่ามวนอยู่แต่ว่าเสียดายเรียนได้ชั่วโมงเดียวนะคะ ก็บ่เป็นหยัง ก็รอพุ่นล่ะ เฉลิมฉลองเจดีย์นะคะมหาเจดีย์รุ่นสิบเก้ายอดมื้อนี้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะร่วมบุญกฐินนำกัน กับแม่ครู่ก็เฮ็ดมาแกมนะคะเพราะว่าเมื่อคืนแม่ครู่ก็จัด เอาวงหมอลำมาลงเป็นกฐินสามัคคีนะคะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครู่คำนวณออกมานะคะให้เป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไปนะคะมาหนึ่งกับมาหกนะคะเด้อ มาหนึ่งกับหก
ผู้เวทนี้ผู้เวทผู้เวทนี้มาจาก
มักตัวใด นะคะติดหนึ่งหรือติดหกแต่ว่าของเสียจวนนี่บ่ทันหูว่ามาตัวใด
เพลงเก่าคือเก่านี่มา ก็ลืม
นะคะ รอติดตามอีกเพราะว่าเพิ่นบ่ทันส่งข่าวมา อ่าให้ว่า สายบุญเพิ่นกำลังสิเดินทางมานะคะ อามื้อนี้ มาพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อมทีมงานทางคือเก่านะคะรำบวงสรวงรำถวายปู่
ครับผม อยู่ในทอดกฐินน้ำกันนะครับล่ำถวายแล้ว
ค่ะ อ่ารำถวายก่อนเนาะ
กิจกรรมมันนี้หลาย
อ่า
ล่ำถวายแล้วก็ทอดกฐินแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ชุดใหม่น้ำนะครับ
ฝากไว้ด้วยค่ะนี้บ่ม่มนะคะเอ็มวีชุดใหม่นางเอกแสดงโดยแม่เตียงทอง <laughs> เพราะว่าอายุน้อยบ่ได้นี้บ่ม่มนะคะ
ขึ้นจะปกติฝนตอนบงสู้ แม่
เมื่อยงานเนาะงานบานแม่เตียงใครตัวงานบานแม่เตียงผู้เรียกให้วันที่สิบสองโอ้แคล้วขาดปลอดภัยดี
มวนกุบเลย
มวน มวนค่ะ พวกโดนตาตูบมาตั้งแต่วันที่สิบสองจนเท่าปัจจุบันพวกทีมงาน
เอาแล้วครับเอาแล้วมาด้วย
มาดามเตียง
สี่เก้าเกียร
ขั้นนั้นก็ตีอีกแล้ววันนี้กลับไปสี่เก้าเจ็ดเนี่ย สี่เก้าเจ็ดเป็นวันไม่เก้าเจ็ดวัน
ครับสี่เก้าเกียรครับผม
ออกมาได้ดอกวันถอยมาได้แล้วแสดงว่าแมนอยู่สั่งมันละเก้าเจ็ด
ยิ้มก็ว่าอยู่เพิ่นก็ไปลุยๆอย่างนั้นมา
ก็ว่าเก้าเจ็ดอยู่เลยคือว่ามันกับหกกับเก้าหกกับเก้าหกเก้าหกก็สั่น เจ็ดหกเก้าหกเจ็ดอีหยังกับเจ็ดเก้าเจ็ดหกว่านี่ก็ว่าบ่ถือ อ่ะสรุปก็คือเก้าหกเจ็ดหก เจ็ดเก้า หนึ่งหนึ่งกับเก้าโอ้หนึ่งกับหกนะคะเด็กมาหนึ่งกับหกสิจับใส่หนึ่งเก้าก็ได้ รำบวงสรวงรำถวาย ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
มหาเทพพระเจ้าน้ำสื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนน้ำเขา ข้องสวรรค์เมืองฟ้าชันจตุมเมืองแม้นแดนดินอันลำค้า
แม่นบ่ เก้าที่นี่ เก้าเก้าเก้าละ
ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นเลื่อนลนสัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
นี่
บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทา
หาบ่เห็นมันหลายโพด มันซ้ำกัน
น จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนให้เหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหวให้เบิ่งแยง หาเราองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยปืน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้ามารักษา ปกปักคนทั่วลามีน้ำว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่านะ
แต่มู่ว่ามีภาคเดียวเลย
ก็ได้โหลดไว้
ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตอันใดท้าวเวสสุวรรณยิ่งให้ช่วยปกป้องเมืองคนองค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตาย
เราควร ผู้ขอหวยเพิ่นใส่เพิ่น
ลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวา สักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน
หลายหลายหา
ลูกขอมาบูชาไหว้
เรื่อง
องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่ เวสสุวรรณองค์ทอนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้า ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกดีให้ลูกหลานมั่งมีศรัทธาทรัพย์สินเงินตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชา เทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณ ความศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไทยแม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้า ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้าง
ครับมื้อนี้ก็เป็นบุญนะครับอ่า
จะทำความดีตลอดชีให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน
กฐินนะครับกฐินของวัดป่าบ้านมืด
บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไตแม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวีให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
ค่ะผู้ใดอยากร่วมบุญกฐินนำนะคะเป็นกฐินสามัคคีร่วมได้นะคะ สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองพร้อมกับท้าวกุเวรท้าวเวสสุวรรณ
ลง โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยดลบันดาลให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภมีโชคมีลาภ
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายตาย ใจนอนเนาะ โอ้เดี๋ยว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 โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยลงแล้วมัน
ต่อไปร่ำถวายปู่อนันตนาคราช
นั่นแต่นะครับ
ต
นุบันุบไปถานุบไปถา
้งจิตอธิษฐานนำกันเนาะค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งผ้าย่ำหอม ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
ครับ
จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จาก ว่านานแสนนาน กะบ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกแยงคารวะองค์นาคโท ผู้ที่ครองบาดาลเสื่อมนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแต่ ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นทูบเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละคง ขอให้องค์นาคโทเปิดทิศ
ขอให้องค์นาโคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง
ให้งามเจ
เอาเด้อคันว่าโยตองโยต้องใบตองปิวแหวงโลกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีพาขวัญในพอนำคุณคำ
แต่กันเลยมันดัง
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสักราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทำบุญขอขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแผ่นไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยเตือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องป่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำใบสี เมื่อนี้ลูกได้ทำใบสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
ยังคำเอาคำจากอ่อนถวายแล้วจังพรจังพรโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์แฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตั้งคอ
เฮ้ เฮ้
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาค
พญานาค
เฮ้
ราชผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
เฮ้
จงนอบน้อมจอมทำบุญต่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปู
เฮ้ เฮ้
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวางพื้นบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องอวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะอ่อนอ่อนถวายแล้วจังฟอนจังฟอนอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์แฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตึงคอ
โอ้ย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  เฮ้เฮ้ ว่าบ่ฮ้อนซั่นดอก เอา เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ อ่าพี่จอยขอพัดลมให้แม่ครู่นะครับพัดลมอ่าพัดลมมาแน่มันเอาแล้ว
ขอพรปู่อนันตนาคราชนะครับขอ เอฟ ซี ทั้งวันที่กำลังฟังอยู่ขณะนี้กำลังเบิ่งอยู่ขณะนี้กัน ให้โชคดีสุขโขสุขคนเด้อ มืออื่น
เอาบัดนี้เอาฝนสิมาอีกแล้วเลยฝนกันหน่อย
พี่น้องทั้งบ้านพี่น้องภายในงานนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะวอนปูขอหวยต่อนะคะเนาะ จบจากวัดปู่ขอหวยเอา เพลงอะไรอีกเพลงหนึ่ง อดีตรักกุหลาบแดงต่อ
เดี๋ยวครับแป๊บเดียว
จบจากการผู้ครองหวยแล้วก็อดีตรักกุหลาบแดงแล้วก็ รวมทอดกฐินน้ำกันนะครับ
ครับวอนผู้ขอหวยนะครับเพลงนี้ขาดก็ได้นะครับ
ทุกหลายเด้ ทุก